ผมมองไม่เห็น นี่เป็นหนึ่งในวิหารเราจะเรียกว่าอะไรก็ไม่ทราบนะ วิหารพระธาตุที่ข้างบนคือค้างคาวขณะนี้เราได้กลิ่นค้างคาว สุขภาพจะดีขึ้นมากมาย ข้างล่างมีแต่ขี้ค้างคาวกำลังเหยียบอยู่ก็เหยียบค้างคาว เหยียบขี้ค้างคาว ออกไปก็จะได้เชื้อโคโรนาไวรัส ตามสูตร โอ้โหนะ นี่ เก่าแก่โบราณมากเลยครับเนี่ย ดูสิเนี่ยเขายังมีเหลืออย่างนี้ให้เราได้สัมผัสจริง เนี่ยดูสิมากมายเลยกลิ่นมันจะมีกลิ่นแรงแรงแรงมันด้วยนะ
ใช่ฮะกลิ่นขี้เยี่ยวข้างคาว
อ๋อ ก็คือกลิ่นขี้เยี่ยวค้างคาว
แอมโมเนีย
แอมโมเนีย แอมโมเนีย โอ้โห ดูเท้าเรากัน
คนไหนเป็นลมนี่เข้ามาไม่หายเลยอ่ะ
จริงด้วย ดูสิ น่าจะหายแล้วเนี่ย ใครเป็นโรคโควิดนะมาที่นี่เลยอ่ะ เรามาในวันที่ประเทศไทยยังติดเชื้อโควิดอยู่นะครับ เก่าแก่โบราณมากเลยอ่ะโอ้โหนี่รูปทรงรูปลายนะ ศักดิ์สิทธิ์มาก มองเข้าไปข้างในสิครับ ว้า นี่รูปฝาผนังเรายังไม่ได้ทันสังเกตนะ เพราะว่ามันเก่ามากนะนี่ขี้ค้างคาวทั้งนั้นเลย เอ๊ะเราไม่เป็นลมแสดงว่าเราแข็งแรงนะเนี่ยเฮ้ยแต่ขาลงในขาจะสั่นแล้วเนี่ยเนี่ยตอนผมลงเนี่ยผมจะกลัว
อ่า
<laughs> เพราะว่ามันสูง ดัดจริตไปอย่างนั้นแหละ
แหมไปขึ้นที่สูงบ่อยๆแล้วตกไม่เจ็บแล้ว
ดูก่อนดูรูปทรงสวยงามมาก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 ถ่ายฝากไว้นะครับอ๋อย่อหักย่อมุมอะไรพวกนี้มันไม่ธรรมดาเหลี่ยมมุม ย่อเข้าย่อออก มันมีชื่อเฉพาะของมันอยู่แต่เราออกเสียงไม่ถูกจำไม่ได้เคยอ่านผ่านตาไปละข้างในเป็นค้างคาวข้างนอกเป็นนก โอ้โหนี่ก็เหมือนกันนี่ก็ค้างคาวทั้งนั้นเลย หลวงพ่อใหญ่นะหลวงพ่อใหญ่วัดพุทไธศวรรย์ ก็ทั้งนั้นเลยครับก็ หลวงพ่อท่านก็อาบน้ำมนต์ด้วย โอ้โหข้างบน ถ่ายไม่เห็นหรอก แต่ก็เต็มไปด้วยค้างคาวและขี้ค้างคาว บินให้ดูเป็นบางตัวด้วย นี่ทางวัดเมตตามากเลยไม่ไล่ เพราะว่าที่ตัวท่านเนี่ยน่าจะเป็นน้ำมนต์ของค้างคาวแหละ เต็มไปหมดแต่นี่มันเป็นฝ้า มองไม่เห็น นี่เขาคุยกับเรา ค้างคาวเขาคุยกับผมว่าสวัสดีครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงในยุคโควิด นี่เป็นมิติ ล่างสุด ถ่ายไว้ไม่เกิน10 นาทีนะครับให้ดู ความงดงามที่ท่านไม่ต้องเดินทางมาเอง นี่เป็นพระปรางประธาน แม้ในพงศาวดารจะระบุว่าวัดพุทไธศวรรย์สถาปนาขึ้นในสมัยพระรามาธิบดีที่หนึ่งปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาโอ้โห แต่พระปรางนี้เฉพาะตัวพระปรางนี้สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายบนรากฐานเดิมคือสร้างทับลงไป เพราะว่าไม่มีส่วนประทับที่เป็นทับหลังอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของสมัยอยุธยาตอนต้น และส่วนทรงของพระปรางก็ดูสูงชะลูดกว่าองค์ประธานวัดพระรามที่สถาปนาขึ้นในสมัยพระราเมศวร พระอรสของพระรามาธิบดีที่หนึ่ง โอ้นี่เครื่องทรงพระพุทธรูปชื่อว่าพระเจ้าอู่ทองเลยนะเนี่ยเก่าโบราณที่สุดในยุคหนึ่งเลยอะนะ มิน่าเราถึง ไม่เคยมาเลยนะเพราะว่ามันเก่าแก่มาก ขอบพระคุณเหตุปัจจัยวันนี้นะครับที่ทำให้เราได้มา ชมแล้วก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วย